มาทำความเข้าใจกับคริปโทเคอเรนซี ความหมายและความสำคัญของระบบธุรกรรมในธุรกิจดิจิทัล ระบบธุรกรรมในธุรกิจดิจิทัล คือ กระบวนการทำธุรกรรมผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น การซื้อขาย ชำระเงิน หรือจัดการข้อมูล โดยใช้เทคโนโลยีช่วยเพิ่มความสะดวก รวดเร็ว ลดต้นทุน และขยายโอกาสทางธุรกิจในยุคดิจิทัล ประเภทของระบบธุรกรรมมีดังนี้ 1. Digital Banking การทำธุรกรรมทางการเงินผ่านระบบดิจิทัลของธนาคาร 2. Mobile Banking การทำธุรกรรมผ่านอุปกรณ์เคลื่อนที่ 3. Internet Banking การทำธุรกรรมผ่านเว็บไซต์ของธนาคาร โดยใช้คอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต 4. PromptPay บริการโอนเงินและรับเงินทันทีผ่านหมายเลขโทรศัพท์มือถือหรือเลขประจำตัวประชาชน 5. E-Wallet กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ แอปพลิเคชันที่ช่วยจัดการเงินออนไลน์ สามารถใช้ชำระค่าสินค้าและบริการ โอนเงิน หรือรับเงินได้ 6. QR Code Payment การชำระเงินโดยการสแกนรหัส QR ผ่านแอปพลิเคชัน ธุรกรรมการเงินในธุรกิจดิจิทัล ธุรกรรมการเงินในธุรกิจดิจิทัลหมายถึงการดำเนินการทางการเงิน เช่น การโอนเงินและชำระค่าสินค้าและบริการ ผ่านช่องทางดิจิทัล เช่น สมาร์ทโฟน แอปพลิเคชัน หรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ระบบเหล่านี้ช่วยเพิ่มความสะดวกและรวดเร็วในการทำธุรกรรม ลดต้นทุน และขยายโอกาสทางธุรกิจในยุคดิจิทัล เทคโนโลยีทางการเงิน หรือ FinTech FinTech หมายถึงการนำเทคโนโลยีมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ บริการ และนวัตกรรมทางการเงิน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ความสะดวก รวดเร็ว และความปลอดภัยในการทำธุรกรรมทางการเงิน ความหมายของสกุลเงินดิจิทัล หรือคริปโทเคอเรนซี สกุลเงินดิจิทัล หรือคริปโทเคอเรนซี Cryptocurrency คือ สกุลเงินที่ใช้ในระบบดิจิทัล ไม่สามารถจับต้องได้ โดยส่วนใหญ่แล้วเขียนขึ้นบนเครือข่ายบล็อกเชน และมักใช้เทคโนโลยีการเข้ารหัส Cryptography ในการพิสูจน์และรักษาความปลอดภัยในการทำธุรกรรม ประเภทของสกุลเงินดิจิทัล หรือคริปโทเคอเรนซี สกุลเงินดิจิทัล Cryptocurrency มีหลายประเภท ดังนี้ 1. สกุลเงินดิจิทัลที่ใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน 2. สกุลเงินดิจิทัลที่ใช้สำหรับสัญญาอัจฉริยะ 3. สกุลเงินดิจิทัลที่มีเสถียรภาพ 4. สกุลเงินดิจิทัลที่ใช้ในระบบการเงินแบบกระจายศูนย์